ตาย
ถ้าคุณจะฆ่าคุณดา คุณต้องฆ่าผมก่อน
มาทำอะไร บอกนะ ว่าแกกับแก้ว แฟนใหม่แกล่ะ เอาไปไว้ไหน
จริงสิคะลูก กลัวว่าหนูนิ่มจะเป็นอะไรไปแค่นั้นเองคะ หนูนิ่มคะ ไหนเล่าให้คุณพ่อฟังสิคะลูก ว่าวันนี้ลูกไปเล่นอะไรมาบ้าง อ๋อเหรอ แล้ว หนูนิ่มไปเจอน้าแก้วได้ที่ทำงาน หนูนิ่มคะมากเลยนะคะที่ตีหนูคุณพ่อจะไถ่โทษโดยการพาหนูไปหาน้าแก้วบ่อยๆดีไหมลูก หนูอยากไปเมื่อไหร่บอกพ่อนะ พ่อจะรีบ คราวนี้เนี่ย คุณพ่อไม่ยอมให้พลาดแน่นอน ปอนี่ช่างเป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆเลยนะครับ ได้แฟนทั้งสวย ทั้งเก่ง
เพื่อนไล่กันไว้ปอ
ตาย